สวัสดีนะทุกคน แล้วเนี่ยคุณเขาลงไว้นะ คือทะเบียนรถคุณเขานะทุกคนวล4บังเอิญมาก ไปตรงกับอันดับของแมนยูนะทุกคนอยู่อันดับ4อยู่บนพี่ๆนะทุกคนวันนั้นคือพี่อยู่อันดับที่6แล้วคุณเขาก็คือกวนมาก ไปถามน้องที่อยู่สตาร์บัคนะทุกคนว่าได้ดูบอลหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องเนี้ยใครๆก็รู้นะทุกคน
น้องครับน้องครับ
ค่ะ
อยู่สตาร์บัคแบบนี้เนี่ยเมื่อคืนได้ดูบอลไหมครับ
ได้ดูค่ะ ติดตามขอบสนามเชียร์ข้างทีวี
แมนยูเป็นไงครับเมื่อคืน
อูชนะค่ะ
แล้วอีกทีมล่ะครับ
อีกทีม Liverpool แพ้ค่ะขี้กากมาก
แมนยูอยู่อันดับเท่าไหร่ครับน้อง
อยู่ที่4ค่ะ Liverpool ที่6นะคะ
อุ้ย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 
แล้ววันนั้นคือคุณเขาไปดู Blackpink ด้วย จริงๆแล้วคุณเขาไปคนเดียวนะทุกคน แต่ว่าไปเจอน้องๆที่นั่นด้วย น้องๆนี่ก็คือเพิ่งรู้จักนะทุกคนเพิ่งไปเจอที่นั่น บรรยากาศที่คุณเขาเก็บมาให้ดูก็จะประมาณนี้ คุณเขาเอามาแค่เจนนี่ ลิซ่า แล้วก็โรเซ่นะทุกคน แล้วตอนเช้าตื่นมาคุณเขาก็ไปเข้าฟิตเนสกับเทรนเนอร์ ฟิตมากทุกคน แขนนี้เส้นเลือดเป็นเส้นๆเลย หลังจากนั้นก็ไปทานข้าวคนเดียวชิวๆ แล้วตอนดึกนะทุกคน ลูกสาวมาหาที่บ้านด้วย แล้วก็คือคุณเขาอุ้มลูกสาวหลับคาอกไปเลยทุกคนน่ารักมาก
เอาไว้ติดเดมอนเมสด้วย
จุบจุบนะจุบจุบนะ
ข้างๆเผื่อแท็กเผื่ออะไรก็ ได้สองตัว600 700
อันนี้ก็คือก่อนหน้าที่ลูกสาวจะมานะทุกคน คุณเขาเข้าจอยไลฟ์ของฮินด้วย แล้วหลังจากนั้นก็คิดว่าน่าจะไปเที่ยวนะทุกคน
ได้ครับ no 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 วันนี้เผื่อแวะเดินไปหาที่ร้านนะ โนน้องเข้าร้านไหมวันนี้
แล้วนูบอกว่าเข้าร้านนะทุกคน คุณเขาก็คงจะแวะไปหาอย่างที่บอกไว้ ส่วนอันนี้นะทุกคนเป็นเบื้องหลัง เป็นในส่วนที่คุณเขาถ่ายรายการ Social Warrior ที่เป็น master นะทุกคน แล้วก็คือดูหน้านะทุกคนคือเครียดมาก รายการนี้คือดราม่ามากจริงๆ แล้วก็เป็นเรียลลิตี้ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณเขาไม่เคยทำมาก่อนด้วย จริงๆมันดูน่าตื่นเต้นท้าทายนะทุกคน แต่ตอนถ่ายทำก็คงจะเหนื่อยมาก ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจคุณเขาด้วยนะทุกคน อย่างน้อยที่สุดก็คือไปติดตามดูรายการนี้ด้วย Social Warrior นะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
Another love, all my tears been used up.